ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากามกามภาษาคนแปลว่าความใคร่ด้วยกิเลสตัณหา ในภาษาธรรม หมายถึงให้ความโง่ ความใคร่ด้วยอำนาจของความโง่ รวมทั้งวัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งความใคร่ด้วยความโง่ก็เรียกว่ากาม รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าใคร่ก็เรียกอารมณ์แห่งกามหรือกามคุณ คือสิ่งที่มีค่าแก่กาม มันก็มีความใคร่ด้วยอำนาจของความโง่ในสิ่งนั้นๆนั่นก็เรียกว่ากาม ในภาษาคนก็หมายถึงความรู้สึกตามธรรมชาติตามธรรมดา ของสิ่งที่มีชีวิตถึงขนาดอายุ แล้วมันก็มีความใคร่ในทางเพศ มันก็ใคร่ไปในทางกาม